สีคิ้วเป็นเมืองน่าอยู่ ช่วยกันเชิดชูมาร่วมใจพัฒนาพ่อแม่พี่น้องช่วยกันรักษา
หากพูดถึงนมวัวที่มีคุณภาพแล้ว
ให้สะอาดตาจะพาสุขใจ
ต้องนึกถึงผลิตภัณฑ์จากนมวัว แบรนด์นมโคราชของสหกรณ์การเกษตรสีคิ้ว จำกัด ด้วยการเอาใจใส่ทุกขั้นตอนของการเลี้ยงวัวนมให้ได้มาตรฐานมีคุณภาพของสมาชิกสหกรณ์กว่า หนึ่งร้อยสี่ ฟาร์ม ในพื้นที่อำเภอสีคิ้ว ทำให้สหกรณ์ได้รับน้ำนมดิบที่มีคุณภาพมาผลิตในโรงงานแปรรูป ด้วยการใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิตทำให้ได้ผลิตภัณฑ์นมทุกหยดที่มีคุณภาพ สดใหม่และปลอดภัยออกสู่ตลาด และส่งถึงมือผู้บริโภคทั่วทั้งพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดชัยภูมิ
มีลานกีฬาต้านยาเสพติด
สหกรณ์การเกษตรสีคิ้ว จำกัด เกิดจากการควบสหกรณ์หาทุนขนาดเล็กจำนวน สามสิบเก้า สหกรณ์ในอำเภอสีคิ้วเข้าด้วยกัน เป็นสหกรณ์การเกษตรขนาดใหญ่ระดับอำเภอ เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม และได้เริ่มดำเนินงานตั้งแต่เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นต้นมา ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ทางราชการได้จัดประเภทสหกรณ์ใหม่ตามกฎกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้เปลี่ยนชื่อเป็นสหกรณ์การเกษตร เพื่อให้สามารถดำเนินธุรกิจตอบสนองความต้องการของสมาชิกให้ครบวงจร ทั้งด้านสินเชื่อการเกษตร การรวมกันซื้อ รวมกันขาย และส่งเสริมการเกษตร ต่อมาเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้จดทะเบียนควบสหกรณ์ขายข้าวสีคิ้วจำกัด เข้ากับสหกรณ์การเกษตรสีคิ้วจำกัด เป็นสหกรณ์เดียวกัน และจดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และได้ดำเนินธุรกิจด้วยความเจริญก้าวหน้ามาจนถึงปัจจุบัน ในปัจจุบันสหกรณ์การเกษตรสีคิ้วจำกัด ได้ดำเนินธุรกิจเพื่อบริการสมาชิกสหกรณ์สี่ด้านประกอบด้วย ธุรกิจสินเชื่อเพื่อสนับสนุนเงินทุนในการประกอบอาชีพของสมาชิกสหกรณ์ ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย เพื่อตอบสนองความต้องการของสมาชิกสหกรณ์เกี่ยวกับปุ๋ย ยาบรรจุเสร็จสำหรับสัตว์ ผลิตภัณฑ์อาหารโคและปั๊มน้ำมัน ธุรกิจรวบรวมผลผลิตที่สหกรณ์รับซื้อจากสมาชิกในราคาที่เป็นธรรม และธุรกิจโรงงานแปรรูปนม
สวัสดีครับ ผมนายทองดีเชิดชูนะครับ ประธานกรรมการสหกรณ์การเกษตรสีคิ้ว จำกัดนะครับสหกรณ์การเกษตรสีคิ้ว นะครับ ก็ปล่อยเงินกู้สินเชื่อ นะครับ แล้วก็รับฝากเงิน นะครับ แล้วก็ทำธุรกิจอีก ห้าหก อย่าง รวบรวมนะครับ ก็เป็นเช่นรวบรวมน้ำนมดิบ นะครับน้ำนมดิบให้กับ มาจากสมาชิกที่เราทำนมโรงเรียนกันอยู่นี้นะครับ เป็นนมพาสเจอไรส์นะครับ ส่งให้กับ โรงเรียนในจังหวัดนครราชสีมานะครับ ทุกอำเภอนะครับ แล้วก็เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับ ก็ได้ทำเป็นโรงงาน นม ยู เอช ที เป็นนมกล่อง นะครับ ส่วนน้ำนมดิบ ที่เรา รวบรวมมาทำ ในโรงงานนี้ก็รับซื้อนะครับมาจากสมาชิกโคนมผู้เลี้ยงโคนมในอำเภอสีคิ้ว นะครับ ในเขตสหกรณ์การเกษตรสีคิ้วหนึ่งร้อยสี่ฟาร์มณปัจจุบัน นะครับ นโยบายหลักที่สำคัญของผู้บริหารณปัจจุบันนี้ นะครับ ก็จะมีอยู่ สองนโยบายด้วยกันหลักก็คือหนึ่งลดค่าใช้จ่ายนะแล้วก็เพิ่มรายได้ นะครับ ในเมื่อเรามีวัตถุดิบของเราอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปซื้อข้างนอก ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ตามนโยบายของสหกรณ์นะครับ ที่เราทำณปัจจุบันนี้เราก็จะคืนผลกำไรสู่กับมวลหมู่สมาชิก ให้ทุกทุกคนตามนโยบายของสหกรณ์และผู้บริหารได้ว่าไว้นะครับ
สหกรณ์การเกษตรสีคิ้ว จำกัด เป็นสหกรณ์ที่มีความพร้อมในเรื่องทรัพยากรบุคคล การบริหารจัดการ และเป็นสหกรณ์ที่ได้รับการสนับสนุนเงินทุน จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ ด้วยงบประมาณในการสร้างโรงงานผลิตนม จำนวน สิบห้าล้านเก้าแสนบาท และได้ก่อสร้างแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์นมจำนวน สอง โรงงานได้แก่ หนึ่ง โรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์นมพาสเจอไรส์ได้เริ่มผลิตและจำหน่ายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยมีกำลังการผลิต สองพัน ลิตรต่อชั่วโมง ชนิดบรรจุภัณฑ์ประกอบด้วยนมพาสเจอไรส์บรรจุขวด และนมพาสเจอไรส์บรรจุถุง กำลังการผลิต หนึ่งหมื่นสองพัน ถุงต่อชั่วโมง โดยมีผลิตภัณฑ์เป็นนมสดพาสเจอไรส์และนมปรุงแต่งพาสเจอไรส์ สอง โรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์นม ยู เอช ที ก่อสร้างแล้วเสร็จได้เริ่มผลิตและจำหน่ายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยกำลังการผลิต สี่พันห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมง โดยมีชนิดบรรจุภัณฑ์เป็นนม ยู เอช ที บรรจุกล่อง ขนาด สองร้อย ซีซี มีหลากหลายรสชาติที่เป็นที่นิยมในตลาด
หน่วยดับเพลิงหน่วยกู้ภัยเต็มอัตรา
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสนั่นคำสิรินะครับ เป็นสมาชิกผู้เลี้ยงโคนม และก็ได้มีโอกาสเป็นคณะกรรมการ นะครับ ได้มาดูแลกิจการของโรงงานผลิตนมนะครับ ตัวผมเองเนี่ย นะครับ ได้เลี้ยงโคนมโดยตรงด้วย นะครับ ขั้นตอนของการรับน้ำนมของสหกรณ์การเกษตรสีคิ้วค่อนข้างจะละเอียดนะครับ เพราะว่าเราเอาน้ำนมเนี่ยมาผลิตเป็นนมโรงเรียนนะครับ น้ำนมดิบเนี่ยเราเอามาเป็น นมโรงเรียนนะครับ น้ำนมดิบส่วนหนึ่งที่เราขายให้กับบริษัท เอฟ เอ็น เอ็น นะครับ และส่วนหนึ่งเราก็จะเข้าเป็นนม ยู เอส ที เป็นนมพาณิชย์นะครับ แล้วก็จะมีหน้าร้านของสหกรณ์อยู่ที่ สหกรณ์การเกษตรสีคิ้วนะครับ เป็นรูปผลิตภัณฑ์ เป็นนมเย็นแล้วก็เป็นไอศกรีมนะครับ แล้วก็อีกแห่งหนึ่งก็เป็นที่สำนักงานสหกรณ์ ที่จังหวัดนครราชสีมา ในส่วนของผลิตภัณฑ์นม แบรนด์ นมโคราชของเรามันได้มีการจำหน่ายทาง Facebook Lazada Shopee และ คิดว่าในภายภาคหน้าเราจะขยายร้านเพิ่มอีกสองร้าน ซึ่งจะทำให้เราได้จำหน่ายนมของเราได้มากขึ้น
ผลิตภัณฑ์นมของสหกรณ์การเกษตรสีคิ้วจำกัด เป็นนมวัวที่มีคุณภาพสูง ราคายุติธรรม ประกอบด้วย สี่ ผลิตภัณฑ์หลัก หนึ่ง นมกล่อง ยู เอส ที บรรจุกล่องขนาด สองร้อย ซีซี ได้แก่นมโรงเรียน และนมกล่อง ยู เอส ที แบรนด์นมโคราช สอง นมพาสเจอร์ไลซ์มี สี่ รสชาติ ได้แก่ รสหวาน รสจืด รสช็อกโกแลต รสสตรอเบอรี่ มีขนาดบรรจุ หนึ่ง ลิตร สอง ลิตร และ ห้า ลิตร สาม นมปรุงแต่งพาสเจอร์ไลซ์บรรจุถุง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี รสหวาน รสจืด รสช็อกโกแลต และรสสตรอเบอรี่ และ สี่ ไอศกรีมนมโคราช อร่อยหวานเย็น มีหลากหลายรสชาติให้เลือก ผลิตภัณฑ์นมของสหกรณ์การเกษตรสีคิ้วจำกัด ภายใต้แบรนด์นมโคราช จำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางการตลาดดังนี้ เพจ เฟซบุ๊ก ชื่อว่านมโคราช ช้อปปี้ ร้านค้าของสหกรณ์จำนวน สอง แห่งคือ ที่ปั๊มน้ำมันของสหกรณ์การเกษตรสีคิ้วจำกัด และที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครราชสีมา ออกจำหน่ายสินค้าตามงานอีเวนต์ต่างๆ เช่น งานสินค้าโอท็อปและห้างสรรพสินค้า กว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมา คณะกรรมการสหกรณ์ ฝ่ายจัดการสหกรณ์ ตลอดจนสมาชิกสหกรณ์การเกษตรสีคิ้วจำกัด ได้ร่วมการดำเนินธุรกิจด้วยความมุ่งมั่นซื่อสัตย์ ร่วมมือร่วมใจกัน ฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นมากมาย อย่างไม่ย่อท้อ และยังช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างเต็มที่ ควบคู่ไปกับการพัฒนางาน พัฒนาคน ไปพร้อมกับการเติบโตของสหกรณ์อย่างมั่นคง เพื่อให้สหกรณ์การเกษตรสีคิ้วแห่งนี้ เป็นที่พึ่งของมวลหมู่สมาชิกต่อไป
หน่วยดับเพลิงหน่วยกู้ภัยเต็มอัตรา
สืบนานเท่านาน ดังวิสัยทัศน์ของสหกรณ์ที่ว่า
งานบวชงานแต่งเชิญมาสถานที่โอโท
มั่นคงซื่อสัตย์ พัฒนา สามัคคี
เมืองสีคิ้วของดีหลากหลายขอเชิญมาจ่ายมาจับมาซื้อมาจอง มีผ้าสิ้นยวนแกะหิน